โอเค เราต่อจากคลิปที่แล้วละกันนะครับ ก็คลิปที่แล้วเราเล่นด่านนี้นะครับ แต่ว่าเราเดินไปเจอโกฮังบีสเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้เราจะมาเจอกับโบรลี่กันบ้างนะ อ่าโอเค ตัวที่ ผมจะใช้ในรอบนี้เนี่ย คือผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับผม ผมจะเปลี่ยน อ่า คือมันสามารถเปลี่ยนได้สักตัว มันเปลี่ยนได้ตัวหนึ่งอ่ะ ให้เป็นโกคูก็อตได้นะครับ ผมว่า เปลี่ยนพิกโกโลออกเป็นโกคูก็อตก็เล่นได้นะเอาจริง ดังนั้นแล้วนะครับ ผมจะเอาพิกโกโลออกแล้วเล่นเป็นโกคูก็อตแทนดีกว่า โอเค มานี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ยืมเพื่อนเป็นโกฮังบีสเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค รอบนี้เราจะไปเจอกับโบลี่นะ แล้วโกฮังบีสยืน role เดียวกันสองตัวอีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลย แต่โบลี่ด่านนี้เนี่ยมันมี phase เดียวนะครับ จริงๆนะจริงๆอ่ะ คือมันมี phase เดียว แต่มันมีหลายร่าง อารมณ์ประมาณบิลุสประมาณนั้นเลยนะครับ คือเนี่ย ถ้าเราเห็นตรงนี้ไหมมันจะมีชาร์จหกชาร์จอยู่ตรงเนี้ย อ่า ถ้ามันนับหมดมันจะเปลี่ยน phase นะครับ โอเค เบจิต้าก็ยืนหน้าไปเลย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีกี่ร่างอะแต่ว่ารอบที่แล้วที่เล่นอะคือมัน รู้สึกมันก็คงจะมีทุกร่างของมันแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เจอครบทุกร่างนะ คือแบบอยู่ดีๆมันกระโดดข้ามไปร่างสุดท้ายได้เลยอะ โอ้โห แล้วดักหน้ามางี้เลย มันก็เจ็บสักนิดนึงนะเบจิต้า โอเคแปดหมื่นก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่นี่หว่า แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมี phase เดียวนะ คือเลือดมันเยอะมากเลยนะครับผม เลือดมันประมาณสาม สามร้อยล้านได้อะหลอดหนึ่งคือสามสิบล้านอะเนี่ยเข้าสิบคือยิงเข้าไปสิบล้านนะ แต่ลดไปแค่นั้นเอง แต่ที่เห็นครับ คือ เราตั้งต้นเมื่อกี้ ไม่ได้ แรงเวอร์ขนาดนั้นใช่ไหม เนี่ยคือ damage เราที่เข้าอ่ะ เข้าเนื้อมันแบบเกือบเท่า damage ตั้งต้นเลยนะ คือ reduction ในตอนนี้มันยังไม่เยอะนะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนร่างแล้วอ่ะ คือมันเยอะครับ มันจะเยอะกว่านี้ โอเคตีมันตีหมูได้ด้วย เออ แต่ร่างแรกยังไม่แรงนี่ เห็นไหม บูบอยยังโดนเบาอยู่เลย โอเค บูบอยจัดไปหนักๆสี่ล้านเลย ถ้าเล่นเอาหก turn เนี่ย เออด่านนี้ผมว่าน่าจะง่ายกว่า ด่านของโกฮังบีสนะครับ จริงๆก็เลือกมันก็ทำหก turn ได้ทั้งคู่นั่นแหละ แต่ผมว่าอันนี้น่าจะง่ายกว่า อืม เห็นไหม turn แรกเราล่อไปได้สองหลอดแล้วนะ ขนาดเลือดมันสามสิบล้านนะ เฮ้ยสามร้อยล้าน คือมันหลอดหนึ่งก็สามสิบล้านแหละ มันมีสิบหลอด แล้วเลือดมันสามร้อยล้านไง ก็ตีว่าหลอดละสิบสามสิบล้านไป โอเค turn แรกทำได้ดีมากนะ คือเราลดไปได้สองหลอดแล้ว แต่ turn หน้ามันมีโกฮังบีสองตัว ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับ โอเคดูสิ อ่าแน่นอนว่าเราต้องเก็บตัวเองไว้ตัวเราเองไว้ ไม่สิต้องเก็บตัวเพื่อนไว้แต่ว่า ผมจะเอาสิบแปดโคเรลินออกแล้วก็เก็บโกฮังบีไปสองตัวเลย จะดีไหมวะ ไม่ดีกว่านะผมว่าถ้าเราย้ายบีเราไปประจำอีกโลนึงก็ได้แหละ อืมโอเคตามนั้นก็ได้นะครับ จริงๆยืมแกมมามาก็ได้นะถ้าเล่นอย่างเงี้ย สิบแปดโคเรลินถ้าหลบแล้วก็รอด โอเค ไม่หลบเอ้ยแต่ว่านี่ยังโดนเบาอยู่เลยเฟดนี่เห็นไหมครับร่างนี้มันยังอ่อนมากเลย ไปเลยสิบสองล้าน เปรียง แค่สอง turn ก็ลดไปได้เยอะมากแล้ว นะครับ ปิ้ว เอาง่ายๆนี่คือช่วงที่เราทำ damage ใส่มันได้เยอะที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนร่างเป็นร่างอื่นแล้วเออมันจะลด damage เยอะกว่านี้อีก เออนี่ลดได้สามหลอดแล้ว ตอนนี้หลบเยอะๆหน่อยนะจะได้เก็บ passive ด้วย มันจะได้พอยืนได้ในตอนท้ายๆสักนิดนึงก็ยังดี โอ้โหแล้วมาเบิ้ลตอนนี้ไม่จำเป็นเลย เอ้ยอย่าโดนเอ้ย เอาอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วเพิ่งมาหลบตอนนี้เลือดไม่เหลือแล้วเนี่ย แบบนี้ไม่ไม่โอเคเลยนะครับ ดวงแย่โคตรๆ โอเค หก turn ได้ ยังไงก็ได้ ละมั้งนะ เริ่มไม่แน่ใจแล้ว อ่านี่มันเข้าร่างต่อไปแล้ว เนี่ยโอ้โหแล้วหกปีนั้นได้รีไวฟ์ตอนนี้ซะเลยอ่ะ มันคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวไปแย่งลูกแก้วบูบอยอ่า ก็โกคูยิงตรงนี้ไปก็ได้ บูบอย อืมเอาไปเท่านี้ เสียดายอะเลือดต่ำและพลังโกคูมันหดลงไง เออแต่ก็ยังแรงอยู่วะ เอาเอาเอาถ้ายังแรงอยู่ก็เอาอะ เออ ตีไปเลยตีไปเลย อันนี้เพิ่งจะ turn สามนะ ยังพอมีลุ้นอยู่ เยี่ยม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 แค่ damage จากโกคูคนเดียวก็ล้นแล้ว โอเคไปจีต้าอีกลุยไปเลย สวยแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้ว โอเคโอเค turn นี้หมด turn นี้อย่างน้อยมันเหลือสี่หลอดสบาย อูบอยเบิ้ลเยอะๆโอ้ย lower defense ได้ด้วย ไปไปไปเน้นๆเอาให้เหลือสามหลอดไปเลยได้ปะล่ะ ขอหน่อยเถอะ บูบอยโอเคน่าจะเหลือสามหลอดได้นะ turn นี้ เดี๋ยวเธอหน้ากดยั่วยุเลย เฮ้ยแล้วไม้ตายแต่ยัง เอ๊ ไหวแล้วมั้งนะโอเคชิล ชิล โอเค turn นี้ไม่ต้องคิด กดไปเลย ต้องรี damage เยอะๆแล้วตอนนี้ เออลูกแก้วแดงให้โกฮังบิสเก็บ heal ให้เราแล้วกัน นะครับ เราจะได้มีเลือดเพิ่มขึ้นมาหน่อย โอเคเลือดเราเต็มหลอดทีนี้โกคูยูไอ turn หน้าถ้าสิบแปดคุเรลินเราไม่โดนตีธรรมดาไม่โดนตีหมู่ตรงนั้นมาถ้าเราหลบได้อะโกคูยูไอเราจะ full power จัดเลย turn หน้า คือเลือดไม่ต่ำอะพลังก็สุดแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีอย่างนี้แหลมเลย แล้วก็โดนไปตัวเพื่อนเราก็แน่นอนว่า damage หนักๆอยู่แล้ว โอเค เหลือสามหลอดแล้ว turn นี้มันโดนตีไม่ค่อยเยอะนะ สิบห้าล้านเองอะ มันควรจะได้แรงกว่านี้ไง แต่ไม่เป็นไรงี้ก็ได้อยู่นะ อืม ตีไป อยากจบให้ได้ใน turn หน้านะ แต่ยังมีเวลาอยู่แหละนี่ก็เพิ่งจะ turn สี่ โอเคมันเข้าล่างนี้แล้วเอ๊ะแต่ปกติอะตอนแรกที่ผมเล่นนะ ในรอบที่แล้วอะคือมันเป็นร่าง ที ยู อาร์ เมื่อกี้เสร็จปุ๊บอะมันโดดไปร่าง ร่างสุดท้ายเป็นร่าง full power ของมันเลยนะ เอ้าแล้วก็ไม่ตีหมู่แล้วด้วยอืม กดไปเลยไม่ต้องแคร์แล้ว ผมว่าเราต้องเผด็จศึกใน turn หน้าแล้ว งั้นเราก็ใส่ทุกอย่างใน turn นี้ไปเลย โอเคเรียบร้อย turn นี้ยังไงก็ชนะแล้ว แน่นอนอ่ะ ก็ห้า turn จบเลย โคตรเร็วนะครับ ไม่ต้องถึงมือโกคูด้วยซ้ำอ่ะเบจิต้าคนเดียวก็เอาอยู่แล้วเอาจริง แค่ตรงเนี้ยเนี่ยโกฮังบีสกดโยยูโดนไม่ตายอ่ะ มันทำอะไรเราได้วะ โอเค ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เรื่องมันเยอะเฉยๆแค่นั้นเอง ถ้าเล่นทีมนี้ก็ตบได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละ เรียบร้อยแล้วเนี่ย จบแล้วนะ เฮ้ย เหลือไปนิดนึงด้วย งั้นเอานี่ไปกินเรียบร้อย ลาก่อนครับโบลี่ โอเค เรียบร้อย จบเรียบร้อยนะด่านนี้ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เลือดเยอะไปงั้นแหละ phase แรกโคตรบางนะครับ reduction อย่างน้อยอ่ะ คือแบบปกติอ่ะถ้าเราตั้งต้นเท่าไหร่ พอเราต่อให้มันติด cri มันก็ห่างไปจากเลขตั้งต้นเยอะอยู่นะ แต่พอด่านนี้คือแบบตีทีนึงคือแทบจะเข้าเป็นเลขที่เราตั้งต้นเลยอ่ะนะครับ ต่อให้เลือดมันจะเยอะก็เถอะ แต่เราแบบตีได้เยอะอย่างนั้นนี่ก็ก็สบายนะ เออ ไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว จบได้สถิติใหม่ด้วย เร็วกว่าเดิมแปดวิเนี่ย อืม โอเค ก็จบด่านแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปเล่นด่านคลิปหน้าน่าจะเป็น Supreme Battle และเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นคง เอ่อ อาจจะเป็น Red Zone Movie Boss Rush ก่อน หรือไม่ก็ Cell Max สองก่อนเลย ก็เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าอยากเล่นอะไรก่อน โอเค จบคลิปนี้แล้วแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ